I am me, I, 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 I am me. I am myself, I, I, I am myself. This is all about me doing something else. Well, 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 this is Thrynamai Channel.
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่างเอมนะคะ แต่หน้าแย่ต้องไปปรับแสงเพิ่ม อันนี้มาทำอะไรมายืดผมค่ะ
วันนี้ยืดผมค่ะ
เออเขินจังเลยอะถ้าถ้าต้องมาทำ vlog อะไรอย่างเงี้ยลองลองไปก่อนนะเผื่อขำเผื่อคุณพี่จะได้แบบมีลูกค้าเพิ่มว่าไปไม่มีคนติดตาม <laughs> ทำอะไรขำๆเก็บไปว่าบันทึกเป็น memory ไว้ อันนี้คือต้องทำอะไรต่อคะเนี่ย
ขอเช็คก่อนนะคะว่าผมได้หรือยัง
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าผมได้เดี๋ยวไปล้างค่ะ
อ่ะล้างน้ำยายืดแล้วจ้า ต่อไปก็หนีบเนาะ อันนี้ทำอะไรนะคะ
น้ำยาโกกค่ะ
โกกคืออะไรคะ
โกกผมเพื่อให้ผมอยู่ทรงค่ะ
อ๋อ We closely finish แล้ว
คืออันนี้มันเป็นน้ำยาแบบผสมเคราตินเนาะ
อืม
ผมจะเงานะคะ นุ่มมีน้ำหนัก
ก็คือ ผมเงานี้ก็หมายความว่าหยิบผมมาแล้วส่องหน้าเห็นหน้าเราอะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ผมสวยค่ะคุณลูกค้า
อืมแต่หน้าไม่สวยนะ เดี๋ยวแกล้งตัวเองหนึ่ง
อันนี้ไม่เถียง
เดี๋ยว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 
ตอนนี้ผมติด คือแบ่งไปเสร็จแล้วมันก็ตกลงมาตรงกลางอะค่ะ
ใช่ตรงกลางคือเห็นได้ชัดเลยว่าแบะ
ทรงสมัยก่อนค่ะ
เออ แบะอะไรคะ
แบบอุ้ย
<laughs> เราต้องยกโคนไงคะไม่งั้นจะดูเป็นแบะมาก
เดี๋ยวจะยกคนให้
เอิญดูสวยขึ้นมาเลยเป็นสาวญี่ปุ่น สาวจีน สาวเกาหลี
อันนิดนึง เบาๆกิบกิบค่ะคุณลูกค้าชอบแบบไหนคะ ความเรียบกับวอลลุ่ม
เวอร์ยุมแน่นอน
<laughs> โอเคค่ะ จัด
นี่ก็คือสภาพหลังจากขี่มอเตอร์ไซค์กลับมา ซึ่งหน้าสดมากเวอร์ Oh my gosh ก็คือแบะมากตรงนี้ <laughs> Thank you ช่างทำผมด้วย Aim Salon No Aim Beauty Hair Design Thank you so much for create this look. Oh my gosh. Bye bye. See you next clip. This is Thrynamai.